อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะใส่เข้างานงาน outing ของบริษัทของป๊าป๊า น้องคิดจะใส่รองเท้าแล้ว
น่ารักมาก
แฟสไตล์สุดๆ ประเด็นคือช่วยดูของที่ยังไม่เสร็จ กระเป๋าจะพอไหม ใจจะขาด พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะตามป๊าป๊านะคะ ไปงาน outing บริษัท คินจะไปต่างจังหวัดครั้งแรกครับ ไปไหนไม่ไปไปเพชรบุรี เย้ เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าไปต่างจังหวัดครั้งแรกกับลูกนะคะ ต้องแพ็คอะไรบ้าง ไปแค่คืนเดียวนะ <laughs> ชุดกี่ชุด ชุดอะไรบ้าง เอาอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คินตื่นเต้นไหม คินบอกยังไม่รู้เรื่องเลยครับ จะไปไหนก็ไม่รู้ลากผมไปเนี่ย คินจะไป drink ใช่ไหม นี่ก็เป็นของบางอย่างที่ป้าเนตรเขาเตรียมไว้นะจ๊ะ เพื่อที่จะพกไปไปเพชรบุรี อันนี้คือยังไม่ครบเนอะใช่ไหมเหลืออีกตั้งเยอะ
ยัง ยังค่ะ
ไปวันเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะใส่เข้างาน คือเป็นงานงาน outing ของบริษัทของป๊าป๊า นี่นะจ๊ะ นี่หล่อไหมล่ะ Ralph Lauren นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าเนตรก็รับบทเป็นตากล้องแล้วด้วย <laughs> แล้วก็เข้ากับกางเกงยีน เป็นไงจ๊ะ อันนี้คือชุดเข้างาน แล้วก็
ชุดนั่งรถไฟแล้วก็จะมีเอ้ยชุดสำรองใช่ไหม นี่นะจ้า onesie น่ารักไหมสองตัวนะคะ เป็นคอปกเพราะว่าเป็นทางการนิดนึง
ใช่ไหมลูก เราเป็นทางการนิดนึงเนาะ เพราะเราไปกับบริษัทป๊าใช่ไหม
อันนี้ก็คือชุดไปเปลี่ยนต่างๆ สำรองมีชุดแขนกุดด้วย อีกหนึ่งสองสี่ชุด อันนี้มีชุดนอนสองชุดเป็นแบบว่าชุดขายาว
แล้วก็นี่จ้า ไปทะเลนะคะ ก็ต้องพลาดไม่ได้ก็คือ ชุดว่ายน้ำ น่ารักไหมดูดิ ชุดว่ายน้ำอันนี้ของแม่แนทส่งจากของที่ดัลลัสกับที่เมมฟิสนะคะ ขอบคุณมาก พร้อมกับหมวกจ้า หมวกจ้า เข้ากันเพราะว่าเข้าไหม
เข้าแหละค่ะ
เข้าหรอ ไม่เข้าไหมใส่ได้ไหมเนี่ย
<chuckles>
ลองสิ
หมวกเราใส่ได้ไหมคะ ไหนลองสิเอ้ยปิดตา ใส่ได้แล้วนี่ไง
แล้วก็มี อ่ะ มีถุงนอนนะคะ แล้วก็มีนี่จ้า ผ้ากันเปื้อน เพราะเดี๋ยวนี้น้องคินอะน้ำลายไหลแล้ว แล้วก็ต้องเลือกผ้ากันเปื้อนที่เข้ากับชุดด้วย เราจะแบบเลือก
<chuckles> ปิดตา
<laughs> ขอโทษ มันมีลืม
<chuckles> ปิดตา
มันมีลืมลูกเฉยเลย
<chuckles>
ที่แบบลายไม่เข้ากับชุดแบบไม่ได้ เราต้อง เราต้องเป็นแฟร์สไตล์ตลอดเวลา ถูกไหมลูก
ถุงนอนถุงเท้า ถุงเอ่อ sleeping bag ผ้าผ้าอ้อมต่างๆ ผ้าเช็ดตัวแล้วก็มี
Diaper เมื่อกี้คุยกับป้าเนตรอยู่ว่าเราจะเอา diaper ไปกี่อัน ไปแค่วันเดียว เอาไปสิบห้าอัน ที่ล้างขวดนมแล้วก็ baby wipe นะคะ แล้วก็นี่จ้ากระเป๋าที่เพิ่งได้มานะคะ ของ Attitude Mom แต่ประเด็นคือช่วยดูของที่ยังไม่เสร็จ กระเป๋าจะพอไหม นี่ลืมไม่ได้นะคะกระมังพับได้ของปาเนต ต้องพกไป ดูซิว่ามันจะฟิต <gasps> อุ๊ย น้องคิดจะใส่รองเท้าแล้ว
น่ารักมาก
เข้างานจ้า อันนี้อบิกซื้อให้ของ Nike นะจ๊ะ แฟร์สไตล์สุดๆ ใช่ไหมลูก เอา จบเพลงแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามันใส่กระเป๋าได้หรือเปล่าคะ พร้อมแล้วนะคะปาเนตได้ย้ายกระเป๋านะจ๊ะ จากใบเล็กมาเป็นใบนี้เพราะว่าไม่พอ นี่นะคะ มียาด้วย อันนี้ก็เป็นถุงนึ่ง แต่เราอะกลัวว่าเขาจะไม่มีไมโครเวฟในห้องใช่ปะ เราก็เลยจะเอาเครื่องนึ่งไปด้วยจ้า ยกทั้งบ้านไปเลยไม่ได้กลัวนะคะ เราจะเอากุ้งกิ้งอันนี้ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บอ่าเอาอันนี้ไปด้วยนะคะ เป็นโมบายที่เขา
เหลือเตียงน้องนะคะ
เหลือเตียง
เตียงอะไร
อ๋อเตียง
ในห้อง
อ๋อใช่ แล้วป๊าป๊าได้ไปซื้อเตียงจ้า เตียงพกพาเนี้ย ของอะไรก็ไม่รู้เขาไปซื้อมาก็คือสามารถ เป็น travel crib ก็คือเอาไปกางที่ไหนก็ได้เลย น้องจะได้ไม่ต้อง นอนบนเตียงคนนะคะ นอนบนเตียงคน นอนบนเตียงผู้ใหญ่เพราะแบบเดี๋ยวเผื่อตกหรืออะไรใดๆ แล้วก็ ของเล่นกุ้งกิ้ง
ของเล่นกุ้งกิ่งก็จะเป็นอันนี้ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้มันอยู่ครบปะคะในนี้ กบ กบ ลูกกระโดดค่ะให้ดู
ให้ดูซูเปอร์สตาร์ หล่อมากแต่งตัวนี้โอ้โห อันนี้น่ารักมากจะมาแนะนำทุกคนเป็นของเล่นกุ้งกิ้งก็คือมันเป็นแบบว่า feel แบบ instru- เครื่องเล่นดนตรี instrument เดี๋ยวนะ
เห็นไหมมันจะมีแบบสัตว์หลายๆอัน อันนี้ก็เป็นกบมันก็จะเป็นเสียงอย่างงี้เฮ้ยให้ดูกบ เห็นไหมมีกบมี อันนี้เอาไว้ให้เขากำน่ารักมากเลย นี่เป็นนกฮูก นี่มีปู ให้เขากำแล้วเขย่า มันมีไก่งวง คือแต่อันก็เป็นแบบเครื่องดนตรี น่ารักมากๆ เอาไปทั้งกล่องเลย
ของร้านบอลเบเบ้นะคะ โอเค เครื่องปั๊มนม เรามีเตียง เครื่องนึ่ง ของเล่นน้อง แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆ อันนี้คือที่นอน แบบหมอนล็อกน้อง รองเท้า ชุดว่ายน้ำ โอเค ครบค่ะ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า เราจะเอาเป็น cooler ไปแทน cooler นี้ก็คือจะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งเข้าไป เพราะว่าน้ำแข็งน้ำแข็งที่มันเป็นบดๆอ่ะ พี่เนยเขาบอกว่ามันจะละลายช้ากว่า เราจะขน นี่จ้ะ นมแม่ไปก็คือเดี๋ยวอาปั๊มสดด้วย แต่พอกลางคืนเผื่ออยากจะดื่มจะปาร์ตี้กับเขาก็จะต้องปั๊มทิ้ง ก็เลยต้องปั๊มเอานี้ไปเผื่อนะคะ น้องน่าจะเอาไปทั้งลิ้นชักเลย เพราะว่าน้องกินมือละตอนนี้กินละร้อยสี่สิบมิลลิลิตรก็คือเกือบห้าออนซ์แล้ว ปัญหาตอนนี้คือ เราไม่รู้ว่าเราต้องกะนมกี่เท่าไหร่ใช่ปะเอาไปกี่ขวด หรือเอาแบบซองไปแล้วอาจจะปั๊มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ นี่ขวดเปล่า
คือ ที่ขวดเปล่าไม่ต้องเอาไปแล้วเพราะนี่มีห้าขวดแล้ว
ก็น่าจะเอาหกขวด
ก็เอาไปอีกขวด นี่ก็
แอะแอะอยากไปด้วยเหรอเข้ากระเป๋าไปเลยปะอันนี้มันเป็นยังไงดูดูโฆษณาซิขายขายซิว่า ไอซ์แพ็คที่เราใส่ในกระเป๋าปั๊มนมอ่ะเธอเป็นคนซื้อมา
คืนนี้
คุณพ่อหนุ่มแกดเจิตนะ
เราจะทำแบบนี้
อ่ะแล้วเป็นยังไงต่อ
มันก็ไว้สำหรับ
กินพื้นที่มากๆ
แต่ว่า มันก็จะเย็นทั่วถึง
แต่มันก็จะกินพื้นที่มากๆเลย มันมีสีเขียวด้วยสีเขียวโชว์สีเขียวเดียวไว้ทำไง อ๋อเขาภูมิใจ present มากนะจ๊ะ อ่ะสมมติสมมติ อืม
เราก็
อือหือก็คือจะเย็นรอบๆเลยใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้น
ไปหนึ่งคืนนะคะนี่กระเป๋าลูกหนึ่งใบกระเป๋าพ่อแม่เตียงนอนรถเข็น
ตายแล้ว
<laughs> อะไร
ไปปีหน้าญี่ปุ่นสี่ห้าวัน
<laughs> พ่อลูกอ่อนนะคะ เราเดินทางมาแวะ อะไร พูดอะไรเจ้าบ้าบิ่นใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปซื้อบ้าบิ่น
ไม่มีที่เปลี่ยน ขณะเดินทาง
เปลี่ยนเป็นรถก็ได้ สัมภาระของบ้านเรานะคะ หนึ่งคืนเท่านั้น <laughs> หลับสนิทเลยครับเพิ่งกินนมไป
มาต่างจังหวัดครั้งแรก
ใช
มี่อะไรบ้างหนอ หนึ่งกระติก กระเป๋า นู้นกระเป๋านี้
set up ยังไง
ไหนมีที่ล้าง <laughs> ที่อาบน้ำเตียงลูกแบบพกพาของเล่นก็เอามาด้วย
เตรียมเอานอนเพราะว่าป๊าป๊ากับหม่ามี้จะได้ไปปาร์ตี้ I love you. <laughs> I love you baby. <laughs> กลับมาจากเพชรบุรีแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า คินต้องผ่าตัดไส้เลื่อน วันนี้มาตรวจผิวหนังของคินนะคะ เพิ่งรู้ว่าคินเป็นไส้เลื่อน ซึ่งเป็นมาตั้งนานแล้ว ต้องผ่าตัดวันอาทิตย์นี้น้อยอ่ะสงสารลูกอ่ะ มีแม่จะบ้าตาย ไส้เลื่อนเนี่ยมันก็เป็นกับทุกคนได้เนอะป๊าก็เคยเป็นใครๆเขาก็เป็นกัน มันจะมีแบบช่องที่แบบอยู่ระหว่างไม่ได้อยู่ในช่องท้องนะอยู่มันอยู่ตรงกล้ามเนื้อใช่ไหม ซึ่งเหมือนคินเขาร้องแรงเวลาเขาร้องไห้แรงๆอ่ะ มันก็จะลงไปปูดที่ไข่เขา เห็นมาสักพักแล้วแต่แบบก็คิดว่าเออเดี๋ยวคงหายสุดท้ายไม่หายแล้วหมอเห็นหมอเห็นก็เลยแบบเออต้องผ่าตัด ซึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเตรียมตัวผ่าตัดกันตั้งแต่ หกโมงสี่สิบห้า ผ่าเก้าโมงสี่สิบห้าต้องงดนมทุกอย่างตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้าเขาเพิ่งเข้าใจคำว่าแบบใจจะขาด <laughs> คือรู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องที่คอมมอนมากไส้เลื่อนมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนแล้วก็เข้าใจแต่แบบการที่เราพอมาเป็นแม่คนแล้วเห็นลูกเราต้องแบบมาผ่าตัดอะตอนยังแบบแค่สามเดือนเองตัวเล็กนิดเดียวต้องมาดมยาสลบอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเออทรมานจิตใจอะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปเช็คอินที่บำรุงราษฎร์ตอนเช้าแล้วก็ต้องนอนคืนหนึ่งแต่คุณหมอก็บอกว่าผ่าแป๊บเดียวสี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่อีแม่เนี่ยสิ
คืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ยแม่เนี่ย
คืนนี้จะได้นอนไหมอยู่เพชรบุรีก็นอนร้องไห้จ้ะมาปั๊มนมตีห้านอนต่อไม่ได้นอนร้องไห้สงสารลูกแบบทำไมลูกแบบอายุสามเดือนต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยสงสารลูกพรุ่งนี้เจอกันที่โรงพยาบาลสงสารลูกใจจะขาดยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลยไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บ
มาโรงพยาบาลอีกแล้
Good morning ค่ะ
ว Good morning สิ
หกโมงเช้าเรามาเช็คอินที่บำรุงราษฎร์แล้ว
ถึงเวลาแล้ว
โอ้ไปเที่ยวกันลูก
โอ้โอ้โอ้โอ
ว้า ว้ โอ้ยดู
โอ้ไม่เป็นไรลูก
โอ้โหโอ้โหแต่เที่ยงเมื่อกี้โอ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 ้โหหิวนมนะโอ้โหโอ้ดูกินนม
ยัง
บายบายครับผมไปผ่าตัดมาดูคุณปู่แล้วคินดูปู่แล้ว
กำลัง กำลังจะเข้าห้องไปผ่าตัดแล้ว
เอาเข้าห้องผ่าตัดแล้ว
ชิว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 ๆไปแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เข้าไปข้างในแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายแข็งแรงนะลูก เดี๋ยวออกมาแป๊บเดียว
บ๊ายบายครับ
อยู่ในห้องเตรียมผ่าตัดแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาให้เข้ามาแค่คนเดียวว่าเป็นแม่ เมื่อกี้เขามีคนพักฟื้นผ่าตัดอยู่ใช่ไหมเต็มกรี๊ดลั่นเลย สงสารไม่ได้กินนมไงไม่หิวนมแล้วเป็นคนโมโหหิวแบบแม่ กรี๊ดหัวโขกเลยอะ นี่เดี๋ยวเรารออีกตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง เรารออีกสี่สิบห้านาทีเพื่อไปดมยา แล้วก็ผ่าตัดเพราะเขาจะให้ดมยาให้สั้นที่สุด ก็ เจอกันอีกแป๊บนึงค่ะ ไปแล้วครับ
ดูสิคุณแม่ ไปส่งลูกมาเป็นไงมั่ง
ไม่มีอะไร ก็ส่งเขาให้ส่งถึงเตียงเลย ถึงเตียงผ่าตัดเลย แล้วเขาก็ ให้ดมยา ดีว่าเขาหลับอยู่ไง พอเขาหลับอยู่อ่ะ พอเราแค่เขาแค่ตื่นแบบประมาณหนึ่งวิที่เราย้ายเขาจากอกเราเนี่ยไป เตียงผ่าตัดแล้วเขาก็เอา ยาให้ดมมาแป๊บหนึ่งแบบสองวิก็หลับแล้ว แต่แบบ เห็นลูกก็สงสาร แล้วลูกไม่รู้
ลูกลูกสงบดี
ลูกไม่เป็นไร
แล้วแม่
ใจจะขาด เดี๋ยวพอเขาผ่าเสร็จแล้วเขาต้องพักฟื้นผ่าประมาณ สี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งแล้วเขาต้องอยู่ สังเกตอาการ สังเกตอาการในห้องแบบ สังเกตอาการแล้วเนาะ แต่ถ้าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาให้เขาจะโทรเรียกอาให้อาไปไปอยู่ข้างล่างด้วยก่อนแล้วค่อย ครบสองชั่วโมงก็ค่อยขึ้นมาบนห้องพักได้
นี่เกือบสิบโมงแล้วเกือบสิบเอ็ดโมงก็น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหม
สิบเอ็ดโมงก็เสร็จข้างในห้องตรงนั้นมันเป็นเหมือนแบบ Grey's Anatomy เลยอะ หมอไม่ค่อยพูดอะไรอะ หมอเขาถามอะไรเขาก็ ครับครับเนี่ย
ไหนดูสิ
เสร็จแล้วเก่งมากเลย
อี
นี่จะขึ้นมาให้กินนม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคิน
อือฮึยังสลึมสลืออยู่แน่เลย
อืม
ไม่ลืมตาเลยร้องไห้เมื่อกี้ ใช่ไหมครับ
จับที่ดูดเองเลย
น่าจะดูดเอง หิวนม เบบีเก่งมากเลย ไข่อะไรอ่ะ งงไหมลูกเกิดอะไรขึ้น กินนมไหม เก่งอยู่น่าจะสลึมสลืออะไรงง ไปนอนได้อยากไปนอน
เออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ออกมาหิว
กลับบ้านแล้วครับ ไม่ต้องร้องกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง <laughs> โอ้โห เจียวจ้าวสดสดเลย